บทที่707ไม่ต้องกังวลโจเชาขยะนี้จะไม่กล้ารุกรานความยิ่งใหญ่ของคุณเว้นแต่เขาไม่ได้วางแผนที่จะยุ่งในเมืองจงยวนฮันเทียนยูพูดติดตลก Zhou Xiaokun พูดอย่างมีชัยชนะนั่นเป็นธรรมชาติถ้าเขากล้าสร้างปัญหาฉันจะฆ่าเขาอย่างง่ายดายเหมือนกับการขยี้มดฉันจะช่วยเจ้าสองคนงี่เง่าได้อย่างไร มองทั้งสองคนที่หัวเราะอย่างบ้าคลั่งต่อหน้าเขาแสงเย็นวาบขึ้นในดวงตาของเจียงเฟิงและความโกรธที่พลุ่งพล่านก็ปะทุออกมาจากร่างของเจียงเฟิงทันที บูมวินาทีต่อมาเจียงเฟิงเหยียบคันเร่งลงไปด้านล่างและบูกัตติเวรอน 16.4 ก็เผยให้เห็นด้านที่ดุร้ายของมันอย่างสมบูรณ์ ราวกับม้าป่าที่วิ่งอย่างอิสระ เมื่อได้ยินเสียงคำรามของเครื่องยนต์สีหน้าของ Zhou Xiaokun ก็เปลี่ยนไปเขาสงสัยว่าไอ้บ้า เสียงมาจากไหนเขาหันศีรษะไปและเห็นเจียงเฟิงกำลังควบคุมบูกัตติเวรอน 16.4 ไปทางบูกัตติเวรอนที่พวกเขาอยู่รีบเร่งอย่างบ้า คลั่งขึ้นให้ตายเถอะฮันเทียนหยูเร็วเข้าเร็วเข้าหลานชายคนนี้รีบเร่งจริงๆเร็วหลบหลบ Zhou Xiaokun แทบจะถลนตาออกมาเขาตะโกนเสียงแหบพร่าต้องการที่จะหลีกเลี่ยงการกระแทกอย่างรวดเร็วนี้ น่าเสียดายที่ทุกอย่างสายเกินไปบูกัตติเวรอน 16.4 นั้นไม่มีใครหยุดได้เหมือนกับเตอรันโนซอรัสเร็กซ์เป็นไปไม่ได้ที่ฮันเทียนยูจะเร่งความเร็วอีกครั้งในเวลาอันสั้น Zhou Xiaokun ตะโกนอย่างลนลานเร่งความเร็วเร็วเข้าฮันเทียนยูเร็วเข้ามันสายเกินไปมันสายเกินไปนายน้อยโจ ฮันเทียนยูกลัวมากจนจิตวิญญาณของเขาสั่นสะท้าน ใบหน้าของเจียงเฟิงเย็นชาและเขาพูดว่าคุณกำลังตามหาความตายอยู่ใช่ไหมโอเคฉันจะช่วยคุณทั้งหมดหวือ ภายใต้สายตาของทุกคนบูกัตติเวรอน 16.4 เร็วขึ้นเรื่อยๆโจมตีอย่างรวดเร็วราวกับลูกศรที่แหลมคม เร่งความเร็วเร่งความเร็วเมื่อเห็นรถบูกัตติเวรอน 16.4 ที่กำลังใกล้เข้ามา Zhou Xiaokun แทบจะเบิกตากว้างความเสียใจในตอนนี้หัวใจของ Zhou Xiaokun เต็มไปด้วยความเสียใจไม่รู้จบ ถ้าเขาได้รับโอกาสอีกครั้งเขาจะไม่ละเมิดบรรทัดล่างสุดของเจียงเฟิงคนบ้าใช่แล้วเจียงเฟิงคนนี้เป็นคนวิกลจริตบูม บทที่ 708 เมื่อมองไปที่รถบูกัตติเวรอนที่ระเบิดบนถนนกลุ่มเจ้าของรถทุกคนดูตกตะลึง Zhou Xiaokun หวาดกลัวจนร่างกายสั่นสะท้านเขากลืนน้ำลายลงคออย่างหนักร่างกายของเขากำลังจะระเบิดออกมา สิ่งที่ส่งผลกระทบในขณะนั้นคือบูกัตติเวรอนของฉันระเบิดจริงๆโชคดีที่ตอนนี้ฉันไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยมิฉะนั้นฉันเกรงว่าฉันกำลังจะตายในขณะนี้จริงๆ Zhou Xiaokun เงยหน้าขึ้นมองเจียงเฟิงเพียงเพื่อจะเห็นเจียงเฟิงจ้องมองมาที่เขาด้วยท่าทางที่สงบมากราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหี้ยมผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ไร้ความปราณี เมื่อนึกถึงการโดนเศษขยะและระเบิดรถของเขา Zhou Xiaokun ก็สะดุดขึ้นมาจากพื้นและจ้องมองไปที่เจียงเฟิงด้วยใบหน้าที่เคร่งขรึมฉันน่ะยายตัวแสบยายตัวแสบ ฆ่าฉันเหรออยากฆ่าฉันเหรอถ้าฉันตายคืนนี้ฉันสัญญาว่าจะฝังครอบครัวของคุณทั้งหมดพร้อมกับฉันทั้งครอบครัวของฉัน จะถูกฝังพร้อมกับคุณจริงเหรอเจียงเฟิงยิ้มอย่างชั่วร้ายหวดวินาทีต่อมาเจียงเฟิงเหยียบคันเร่งและบูกัตติเวรอน 16.4 พุ่งเข้าหา Zhou Xiaokun อย่างโจงครึ่ม เมื่อเห็นเจียงเฟิงขับรถมาทางเขาดวงตาของ Zhou Xiaokun ก็เบิกกว้างราวกับว่าเขาเห็นสิ่งที่น่ากลัวฮูลาล่า ทันใดนั้นบูกัตติเวรอน 16.4 ก็พุ่งเข้าชนด้านหน้าลมกระโชกแรงควันและฝุ่นจำนวนมากพัดเข้าที่หน้าชิลาลา เมื่อบูกัตติเวรอน 16.4 ห่างจาก Zhou Xiaokun ไม่ถึง 10 เซนติเมตร เจียงเฟิงเลือกที่จะเบรกกระทันหันในทางกลับกัน Zhou Xiaokun รู้สึกหวาดกลัวจนขาของเขาสั่นและเขากลัวมากจนเจียงเฟิงปัสสาวะรดที่นอน ติ๊ก ติ๊ก วินาทีต่อมากางเกงของ Zhou Xiaokun เปียกและปัสสาวะยังคงหยดลงพื้น เจียงเฟิงดับเครื่องยนต์และลงจากรถพร้อมกับเย้ยหยันเจ้ากล้าดียังไงมากระโจนใส่ข้าด้วยความกล้าขนาดนี้ Zhou Xiaokun ถ้าเจ้ากลัวความตายมากเจ้าก็ควรกลับบ้านอาบน้ำและนอนเสียและเรียกฉันว่าไอ้ขี้โกงหึ แกมันเลวยิ่งกว่าคนขี้โกงเสียอีก เจ้าหลอกลวงผู้คนมากเกินไปเจ้าหลอกลวงผู้คนมากเกินไปจริงๆ Zhou Xiaokun ชี้ไปที่เจียงเฟิงด้วยความละอายใจและตวาดด่าว่าด้วยความโกรธ เจียงเฟิงพูดอย่างเย็นชาเป็นเพราะฉันหลอกคนอื่นมากเกินไปหรือคุณกำลังมองหาความตายด้วยตัวเองคุณไม่มีเงื่อนงำอะไรในใจเลยเหรอ บทที่ 709 หลังจากวางสาย Zhou Xiaokun ส่งตำแหน่งและมองไปที่เจียงเฟิงอย่างเย็นชาให้ตายเถอะแม้ว่าพระเยซูจะเสด็จมาคืนนี้ก็ช่วยไม่ได้งั้นข้าก็ต้องรอดู เจียงเฟิงพับมือของเขาไว้บนหน้าอกก่อนที่เขาจะเยาะเย้ยด้วยอิทธิพลปัจจุบันของเขาในเมืองจงหยวนแม้ว่า Zhou Xiaokun จะเสียชีวิตในคืนนี้จริงๆก็จะไม่เป็นอันตรายอย่างมากก็ลำบากในการจัดการ ตอนนี้เขาเป็นนายของดราก้อนเกตการฆ่าโจเซียวกุลนั้นไม่มีอะไรเลย ฮานเทียนอยู่เช็ดเลือดจากมุมปากของเขาหอบอย่างหนักและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาคุณต้องฆ่าเขาคุณต้องฆ่าขยะนี้เมื่อเทียบกับ Zhou Xiaokun เขาบาดเจ็บสาหัสกว่าและเขาเกือบจะแพ้ลมหายใจของเขาในตอนนี้ ให้ตายเถอะฆ่าเขาทำให้เขาสิ้นหวัง Zhou Xiaokun บ้าไปแล้ว เรียนเมืองนอกมาหลายปีฝรั่งก็เดินเดินข้างๆเข้ามหาวิทยาลัยกอดซ้ายควาทีลูกหลานชาวบ้านแถวนั้นเรียกพี่ๆสนุกสนานใครจะไปรู้ว่าเจอมาเยอะเรื่องเลวร้ายหลังจากกลับมาที่จีนไม่ต้องพูดถึงโจเซี่ยวกุล หงุดหงิดแค่ไหนเจียงเฟิงยิ้มและส่ายหัวเนื่องจากเขาเหยียบคันเร่งเข้าไปในรถของโจเซี่ยวกุลในตอนนี้เขาจึงไม่คิดจะก่อปัญหาคลื่นแรงคลื่นแรงไม่นานหลังจากนั้นรถบัสเชิงปริมาณก็มาและคนในเครื่องแบบก็ลงจากรถ เมื่อเห็นคนที่มา Zhou Xiaokun ก็โห่ร้องราวกับว่าเขาคว้าเครื่องมือเพื่อฆ่าเจียงเฟิงคนของฉันอยู่ที่นี่เสร็จแล้ววินาทีต่อมา Zhou Xiaokun มาหาชายวัยกลางคนที่นำทีมลุงซูฉันเพิ่งถูกฆ่าตายลุงซูคุณต้องตัดสินใจแทนฉันฆาตกรรมชายวัยกลางคนพูดด้วยความประหลาดใจ โจเซี่ยวกุลชี้ไปที่รถบูกัตติเวรอนของเขาอย่างโหดเหี้ยมลุงซูคุณเห็นรถผมระเบิดและผมเกือบตายชายวัย กลางคนมองไปที่รถบูกัตติเวรอนที่มีการระเบิด 30-40 ล้านครั้งและเขาย่นหน้าบึ้งโดยตระหนักว่าสิ่งต่างๆเป็นเรื่องจริงจัง บูกัตติเวรอนเป็นรถซุปเปอร์คาร์ระดับโลกที่มีประสิทธิภาพความปลอดภัยสูงมากเป็นไปไม่ได้ที่จะระเบิดโดยไม่มีผลกระทบรุนแรงใครเป็นคนทำฆาตกรอยู่ที่ไหนชายวัยกลางคนถามเสียงเข้ม Zhou Xiaokun ชี้ไปที่เจียงเฟิงด้วยสีหน้าเคร่งขรึมลุงซูนี่เขาหรือเขาฆ่าฉันคุณต้องนำฆาตกรคนนี้มาลงโทษ